กลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบริเวณถนนราชดำเนินบางส่วนแสดงความไม่พอใจหลังเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพระนครและตำรวจเข้ารื้อแผงค้าและกันสาดที่ยื่นออกมาจากตัวอาคารโดยผู้ค้าสลากอ้างว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุเพราะผู้ค้ารายย่อยเดือดร้อนไม่มีที่ขายสลากและพยายามต่อรองขอจำหน่ายโดยไม่รุกล้ำพื้นที่แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตค่ะ
ผมไม่มีที่จะไป แต่ผมเตรียมใจไว้แล้วผมจะถวายฎีกาพระเจ้าแผ่นดิน
แล้วในส่วนของในซอยล่ะคะ มีคิดบ้างไหมว่าเราจะไปขายในซอย
อันนั้นผมไม่ไปแล้วครับเพราะมันเสียค่าเช่า เพราะลำพังแต่เราอยู่ตรงนี้เราไม่เสียค่าเช่าเราก็แย่อยู่แล้ว
ขณะที่ผู้ค้าสลากบางส่วนไปจับจองเช่าพื้นที่ขายภายในซอยด้านข้างอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแยกคอกวัวแต่ว่ายังมีผู้ค้าอีกบางส่วนที่ยังไม่มีที่ขายและไม่มีเงินเพียงพอสำหรับค่าเช่าแผงค้าค่ะ
พี่ก็ต้องไปหาอยู่ในซอยอย่างนั้นอ่ะ ลึกๆเข้าไปอ่ะ ก็ต้องหาที่ทำกินอ่ะ ในเมื่อมันหาไม่ได้แล้วใช่ไหมก็ต้อง ล่นเข้าไปในซอย ก็ต้องไปเสียค่าใช้จ่าย มีแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นปี เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากัน แต่ตรงเนี้ยเราอาศัยที่ชายคาอยู่ไง จะได้ขายได้รายเล็กรายน้อยเราก็ขายได้ มีตังค์น้อยก็ขายได้
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการผ่อนปรนหรือว่าทบทวนมาตรการจัดระเบียบทางเท้าถนนราชดำเนินเพราะถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดระเบียบเพื่อคืนทางเท้าให้กับประชาชนอย่างจริงจัง ส่วนข้อเรียกร้องของผู้ค้าสลากที่จะขอขายชิดกำแพงหรือว่าอยู่ใต้ชายคานั้นคงทำไม่ได้เพราะผิดกฎหมายควบคุมอาคารปีพุทธศักราช 2522 เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ โดยจากนี้ทางกรุงเทพมหานครจะดำเนินการจัดระเบียบทางเท้าในพื้นที่บริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์และถนนรามคำแหงต่อไป